สุดท้องของราศีเขาจะพบเจอกับอะไรในเดือนนี้นะคะ
ครับผม
โอ้โห
โอ้ in love เลย
ได้ไพ่ love เลยนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูมีความสุข
มีโชคดี อืม
มีความสุขพอใจกับสิ่งที่ตนเองได้สิ่งที่ตนเองมี แล้วก็มีชื่อเสียงมีความโดดเด่น
ครับ
มีเสน่ห์นั่นเองบอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูจะมีความได้แสดงความสามารถ
อืม อืม
ได้แสดงออกถึงสิ่งที่ตนเองถนัด
อืม ครับ
นะคะ เขาเรียกว่าประจักษ์ต่อสายตาแล้วทำให้คนอื่นมีการยอมรับเกิดขึ้น
อืม อ
แล้วก็เลืยกลายเป็นที่รักและก็เป็นที่ชื่นชอบชื่นชม
ม อืม
บอกได้เลยนะคะว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูคุณจะเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมของผู้ที่พบเห็น
โอ้ดวงดีขึ้น
ดวงดีขึ้นมีความสุขนั่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นหรือบางคนกำลังรอคอยสิ่งที่คาดหวังอยู่ก็ได้เจอในสิ่งที่ดี
อืม อืม
นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานบอกได้เลยค่ะ ว่างานที่มีความโดดเด่น มีความเป็นภาวะความเป็นผู้นำอะไรที่ได้แสดงออกถึงการออกสื่อหรือการทำงานในบทบาททางแนวหน้า
อ๋อ
คุณจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ
เหมือนเราได้ทำงานสิ่งที่เรารัก
ใช่
สิ่งที่เรารักมันเราชอบมัน
แล้วคุณจะทำได้ดีด้วยและคุณจะทำได้ดี
อืม แสดงว่าธนูเนี่ยต้องเน้นงานที่เรารัก
งานที่เรารัก
เรารักอะไรเราทำตรงนั้น
ใช่แล้ว
เราชอบอะไร
ถูกต้องแล้วคุณก็จะทำได้ค่อนข้างดีแล้วจะหมกมุ่นกับมันได้นาน
อืม อืม โอ้
แล้วผลลัพธ์กับออกมาก็ค่อนข้างจะดี เป็นที่ยอมรับด้วยนะคะ
โอ้ ครับผมอืม
เพราะฉะนั้น เดือนนี้ชาวราศีธนูก็ถือว่ามีความสุขไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักต่างๆ
อืม
ก็ตามแต่
อืม
ทีนี้มาเจาะในเรื่องของความรักเนาะอาจารย์องค์
อืมฮึ
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ชัดเจนว่าคนที่เกิดในราศีธนูคุณก็จะมีความสุขกับชีวิตนะ
อืม
ถ้าคนที่มีโสดเนี่ยบอกเลยว่าเสน่ห์แพรว
เนื้อหอมเลย
เนื้อหอมเลยทำอะไรก็รู้สึกว่าจะเป็นเป้าสายตา โดนจับตามอง โดนมอง มีคนรัก มีคนกรี๊ดกราดชื่นชม
โอ้โหถ้าเป็นดารานี่โดดเด่นเลย
นิยมยินดีใช
นะฮะตรงนี้อื
่ มีคนเห็นแล้วแอบปลื้มแอบ
ม ชื่นชม
พอใจชื่นชมอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นมีเรื่องชู้สาวก็เป็นได้
อืม เหมือนนะโปรยเสน่ห์อื
โปรยเสน่ห์
ม
เพราะฉะนั้นเดือนนี้รู้สึกว่าความรักคุณก็หวือหวา
ครับผม
มีคนเข้ามา หลงไหลได้ปลื้ม
อืม
ชอบหลงไหลคลั่งไคล้เกิดขึ้นถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข
ครับผม โอ้รักกันมากขึ้น
รักกันมากขึ้นจะ
มีความสุข
ใช่ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันก็รู้สึกว่าจะหยิบยื่นความรักให้กันนะคะก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวร่วมกันไปไหนไปกันกับคนรักกับคนในครอบครัว
อื ม อืม ไปกันเป็น family นะ
ไปกันเป็น family ค่ะ แล้วจะมีความสุขกับเรื่องของชีวิตรักเลยนะคะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ ชัดเจนว่าเป็นดวงเอื้ออาทรเรื่องของความรัก
อืม
นะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในช่วงของราศีธนูดวงชะตาคุณเหมือนมีคนอุปถัมภ์
โอ้
มีคนหนุนนำมีคนช่วยเหลือ ถ้าคุณกำลังคิดเรื่องของการเงิน คุณจะไม่ได้คิดเพียงคนเดียวลำพัง
โอ้
คุณจะมีเรื่องของคนรักคู่รักเข้ามาช่วยเหลือ ทั้งแนวความคิดและการหยิบยื่นด้วย เช่นเดียวกัน
อืมแสดงว่าเป็นทั้งคนรักเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้อง่เป็นทั้งสามีภรรยา
ใช ภรรยา
รวมมิตรกันเลย
รวมมิตรกันเลย เพราะฉะนั้นดวงความรักหรือดวงการเงินเนี่ยคุณก็จะเจอความรักที่ดี
ครับ
ปรึกษาได้เรื่องของการเงินอุปถัมภ์ช่วยเหลือจุนเจือกันทำให้คนที่เกิดในราศีธนูจึงมีความสุขและสบายใจในเรื่องของการวางแผนเรื่องของการเงิน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยชาวราศีธนูก็เน้นความสุขสนุกสนานได้ทำกับสิ่งที่ตนเองรักกับสิ่งที่ตนเองรอคอย แล้วก็มีความสุขกับคนในครอบครัว
อืม
นะคะ